สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมมาอยู่ที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรครับผมโซนที่เจมจะพาทุกคนมานะครับเป็นโซนนะครับแสดงพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติครับหรือว่าศาลาเก้าเหลี่ยมนั่นเองครับทุกคนลักษณะของอาคารนะครับจะทำเป็นรูปดาวเก้าแฉกยื่นลงไปในบึงครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับทุกคน
ศาลาเก้าเหลี่ยม หรือที่นิยมเรียกกันว่าสถานแสดงพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ
ปลา
เป็นอาคารรูปดาวเก้าแฉกยื่นลงไปในบึงสีไฟ
แฉก
วันนี้เจมจะพาทุกคนไปเที่ยวไปให้อาหารปลากันครับ
ไฟ และ
ไปดูกันว่าจะมีปลาไหม
ครับ
นี่ฮะ มีไหมอ่ะมาแล้ว มาแล้วครับ ทุกคนเหมือนปลาดุกเลยอ่ะปลาดุกไหมครับ ใช่มุ้ย ปลาดุก หูใหญ่มาก ทุกคนน้องเยอะมากครับ นี่ครับบึงสีไฟของแท้ นี้เลยเป็นปลาดุกด้วย เวลานะครับในการเข้าชมอาคารสถานแสดงพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรตินะครับเปิดให้เข้าชมฟรีนะทุกคนวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับเวลา เก้าโมงนะครับถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ ก็คือ สี่โมงครึ่งนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเปิดเวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งครับผมหยุดทุกวันจันทร์ครับไปดูด้านในครับผมอันนี้คือมาถึงนะครับเขาก็จะเป็นโซนของเจ้าสีครับผมเจ้าสีเนี่ยเลี้ยงไว้นะครับที่เก่าเนี่ยอายุประมาณ สามสิบ ปีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลครับผมเป็นเพศผู้นะครับ เสียชีวิตนะเขาบอกบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหา สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เดือนเกิดเจมเลยเนี่ยเดือนสิงหานะครับด้านในเขาก็จะเป็นสตาฟเจ้าสีไว้นะครับและนี่คือมุมถ่ายรูปนะครับ สวยๆนะครับเป็นภาพอย่างนี้นะฮะ
ภายในศาลาเก้าเหลี่ยมประกอบไปด้วยตู้แสดงพันธุ์ปลามากกว่า
ม
ยี่สิบ ชนิด และมีการสับเปลี่ยนชนิดของปลาเป็นประจำครับนอกจากนั้นตรงส่วนกลางของอาคารยังทำเป็นช่องเปิดสำหรับชมปลาในบึงสีไฟเลยครับเป็นการย้อนอดีตของเจมด้วยและพาทุกคนมาเที่ยวด้วยครับซึ่งมีพันธุ์ปลาชนิดต่างๆมาชุมนุมกันเป็นจำนวนมากเพื่อรอกินอาหารที่นักท่องเที่ยวโปรยให้กินสถานแสดงพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติอยู่ในความดูแลของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพิจิตรภายในประกอบไปด้วยตู้แสดงพันธุ์ปลามากกว่า
นอก ยัง บอก ครับ เกียรติ จิต
ยี่สิบ ชนิดโซนแต่ละโซนที่เจมไปนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นการย้อนอดีตวัยเด็กสุดๆคนรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นสถานที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องจากเมื่อพุทธศักราช
ครับ เป็น ทุก สิบ
สองพันห้าร้อยสามสิบเป็นปีมหามงคลสมัยราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา
อัน พระ
หกสิบ ปีกรมประมงจึงได้จัดสร้างสถานแสดงพันธุ์ปลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติขึ้นบริเวณบึงสีไฟโดยหวังให้ก่อเกิดประโยชน์เป็นที่ศึกษาหาความรู้ของประชาชนและเยาวชนครับทั้งยังเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งในปัจจุบันภายในศาลาเก้าเหลี่ยมมีการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนานาชนิดอาทิเช่นพันธุ์ปลาน้ำจืดพันธุ์ปลาสวยงามและจระเข้ที่สตาฟไว้ให้ทุกคนได้ชมครับเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยมาเจมแนะนำครับให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆโซนศาลาเก้าเหลี่ยมไว้ด้วยละกันนะครับทุกค
ปี ปลา โดย อีก ตลอด ซึ่ง มี อา และ ครับ อยาก ฝาก
ครับผมยังไงนะครับเจมก็ฝากจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ฝากบึงสีไฟให้กับทุกๆคนด้วยละกันนะครับผมยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรของเรานะครับศาลาเก้าเหลี่ยมนะครับเป็นการแสดงพันธุ์ปลานะครับยังไงก็มากันได้นะครับสำหรับวันนี้เจมไปก่อนนะสวัสดีครับ
น
ไปรอชมคลิปใหม่นะครับว่าเราจะไปเที่ยวตรงไหนต่อนะครับ